เอาล่ะสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านตอนนี้เราอยู่ใน Roblox กับเกม map เก้าเก้าวันนะครับ เข้า map กันเลย ผมได้คนเดียวนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ชวนเพื่อนมา ถ้าชวนเพื่อนมาก็ผมไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมหรอกไม่อยู่ห่างกันคนละปะ เอาล่ะ เลือด เขาเข้าไปเข้าห้องน้ำซะหน่อย วันนี้มีเสียงเข้าไปในนี่แน่ๆ เอ เอส อาร์ ครับ เอาล่ะอย่างที่หนึ่งเราลองไปหาของแถวนี้ก่อน นี่กูมีถุงแบบโคตรเท่ ไปเลย แต่ผมลองหาของดูนะทุกคน นี่คือแบบเก้าเก้าวัน ให้ผมตัดไปตอนที่ผมเจอ ให้ผมตัดไปตอนไหนที่ผมเจอกล่องเลยแล้วกันนะครับ เอาละตอนนี้เราก็อัพไฟไปขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังออกหาของนะครับ เอ้ยผมเจอเหมือนเป็นต้นไม้นะครับ อีเศษเหล็กในนี้ครับโอเค เศษเหล็กด้วยแบบ ผมกำลังออกหาอันของนะครับ ตอนนี้ผมในช่วงเริ่มต้นนะครับ ผมก็ต้องออกหาหาของไปเรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็หาตีนกระต่ายครับ ผมจะหาตีนกระต่ายไว้เรียกกับประตูนั้น มันไปไหน ผมไม่ได้ตีนกระต่ายเลยครับทุกคน น่าเบื่อ ผมแค้น ปกติตรงนี้ผมจำได้ว่ามันกดได้นะแต่มันกดไม่ได้ นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น มันเห็นไหมครับผมเจอแคมป์แล้ว โอ้มีสองกล่องด้วยโคตรเจ็บ กดกล่องกันเลย ครับทุกคนเปิดกล่อง ที่ผมได้ปืนนะครับเรียบเยี่ยมยอดกูได้ปืนเย่เก็บของไปด้วย เก็บถ่านเก็บเศษเหล็ก ไปที่เครื่องบินไก่มา เครื่องบินกา ไปโหลด มีถุงดีโคตรเฉียบ ผมโคตรโชคดีเลยผมได้ถุงดีทุกคน มาปะมาปะมาปะ เอลมี่ปลีดเอลมี่เอล กูด้วยมาปะ ยังไม่ได้เด็กหรอกมาปะเฮ้ย คือนะครับ มันเรียกมามันยังไม่มาแดกหัวหรอกครับ ไป หนี เออ ดีมาก มันไปแล้ว ต้องหาตีนกระต่ายไปแลกกับประตูอัน ผมว่าอาจจะมีเด็กแถวนี้ ผมได้ยินเสียงเด็กร้อง <coughs> เนี่ย อย่าร้องไอ้หนูรำคาญ ตีนกระต่าย กระต่ายไม่วิ่งเร็วเดินไม่ตรงนะ เฮ้ย ผมได้ตีนกระต่ายครับ เย้ เก็บเนื้อกัน เก็บเนื้อ เก็บเนื้อ เออใช่ What the fuck ตัวเหี้ยอะไรร้องวะเนี่ย อ๋อ เออพอตุพ่อค้า เอาพ่อค้าครับ เอาส้นตีน เอาขวานไหมผม ขวานดี เจ้าจื้อเขาเนี่ยพอตุนี่ ผมขอตัดไม้ก่อน พอตุอันนี้เพื่อนต้องการนางหมาป่า เฮ้ยผมรู้ว่าผมจะหานางหมาป่าพอตุคนไหนบ่ แล้วผมก็ได้ขวานดี หมาป่า โอเค อันแรกผมไม่ได้หนังหมาป่า ตัวที่สองอยู่ตรงนู้น แต่ผมไม่รู้เขาจะไป ดีไหมกับ เอามา มา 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 โอ้ ไม่ได้หนัง ไม่ได้เนื้อเลย ขี้งกแม่งอาป่าสมัยนี้มันขี้งก แค่ขอหนังสักสองสามอันก็ไม่ให้ดูดิ โคตรขี้งก แต่ผมก็จะเก็บเนื้อไปเผาแดกก่อน ตอนนี้ผมโคตรหิวเลย เผา เผา มีไม้นั้นด้วย ไฟเลเวลสามแล้ววัว ไปตัดไม้ เอาละตอนนี้ผมก็ทำการ ผมว่าผมจะให้แบบอาหารผมเหลือน้อยๆก่อนนะผมค่อย โอเค ในวันแรกๆผมยังไม่ค่อยออกสำรวจมากครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อย แต่วันอันนี้ มันยังแบบเพิ่งเวลสองนี่กองไฟผมไม่คิดเวลสามแล้ว แล้วกูกดกินทำไมแล้วกูกดเก็บไว้ทำไมเนี่ย กินเดี๋ยวเออ ผมจะขึ้นไปบนหอคอยนะครับ ตอนนี้ก็วันที่สองแล้วนั้นก็ไปวันที่สามกันเลยนะครับ ก็ไปวันที่สามกัน โอ้วันนี้ก็วันที่สามแล้วนะครับทุกคน ผมว่าผมจะเล่นไปทัก เอิ่ม สัก แปดสัก สิบถึงสิบสิบถึงยี่สิบวันก็ได้อะ ซึ่งถ้าผมมาต่อ อี พี สองนะคือคือผมต้องเล่นใหม่หมดเลยเพราะว่าไอ้แมปอันเนี้ยคือถ้าผมกดออกปุ๊บ คือมันจะเริ่มใหม่ให้ใหม่ ทำไมคือครับคุณเห็นผมเล่นภาคสองนะคือ กูเล่นใหม่ จำไว้นะ ถ้าใครที่เพิ่งดูคลิปผมแรกๆนะ ตอนนั้นก็มีใครมาดูหรอกว่าโอเค โอเคนะ โอเคเข้าใจตรงกัน ผมจะไปตีไม่กบ ผมจะได้หอกพิษมา มาทำมาเสียย่อหมาป่า เพื่อเอาหนังมา ไอ้เขียตะปาดเนี่ย ไอ้เขียตะปาดเนี่ย ที่มึงตัวสี เก่ามากเลยมา กูสิตายแล้วสิเว้ย โอ้ history ถ้าคุณเคยดูก็ไม่ต้องดูหรอกครับ มึงดูยังได้ยินเสียงดึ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 งเลย หุบปากนะไอ้ปกแม่ ดูกันว่าผมอัปเกรดได้ยังโอ้มีไม้จะอัปเกรดยังไงก่อน อ้าวพี่อ่ะกูละโง่ กระสุนศูนย์ เน็ตกระสุนเหลือหกนัดมีอยู่หกนัด โอเค งั้นก็ตัดภาพไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับ เอาละเมื่อกี้ไอ้พวกชนเผ่ามันมาบุกผมไปแต่ขอโทษที่ผมไม่ ดูนะครับเพราะว่าผมไปตีกับมันเพลินเกินไปหน่อยตอนนี้ผมน้อยทำไมผมเก็บมาเยอะผมเพิ่งไปลองอันนี้มาใหม่ครับคือมันดีนะ มาไปหาหมาป่ากัน ผมผมผมพอจำได้ว่าไอ้แถวเนี้ยแถวนี้แถวเนี้ย พ่องค้ามาครับวันนี้ ใช่แถวๆนี้หรือเปล่าที่มันแบบจะมีบ้านเด็กคนมันจะเป็นแบบ เด็กคนหนึ่งอะอยู่เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ย แถวเนี้ยผมจำไม่ค่อยได้ผมผมจะเดินอ้อมแถวนี้เอาก่อน ดีผมก็มาเจอไอ้บ้าน ทุ่งดีเอา เอาละตอนนี้ผมเจอหอกเลย โอ้หอกกากาก แถวนี้สงสัยอยู่นานไม่ได้ ดีอย่างน้อยกลับบ้านไปก็มีอาหารกินหรอวะ จะเปิดแม่งให้ดู เออ เชิญเฮีย เปิดแม่งให้ดู ตอนนี้ก็อัดมาได้สิบสองนาทีนะครับ นั้นก็ตอนเช้าวันต่อไปเลยนะครับ นั้นก็ผมจะอัดถึงวันที่เก้าแล้วค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวครับผมจะ เดี๋ยวข้ามไปถึงวันที่เก้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวันที่เก้าแล้วครับมันถึงวันที่เก้าเลยเพราะว่าผมคราฟเตียงมานะครับ ไม่ไม่ ตอนนี้ผมก็เก็บไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็วันที่เก้าแล้วนะครับ อุ้ย หิว งั้นก็ไป อัปเดตกันวันที่ ที่ ที่อืม สักวันที่สิบห้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า